House of Cars สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซโบอีกแล้วนะคะ เซโบจะมาแนะนำวีธีการใช้รถเบื้องต้นของเจ้า Mazda CX-5 ตัวนี้นะคะ มาด้วยรูปลักษณ์สีเทานะคะ รูปทรงรถก็จะเป็นทรง เอส ยู วี นะคะ มาพร้อมล้อแม็กตัดสีเทาอย่างสวยงามนะคะ ลักษณะโดดเด่นด้วยไฟท้ายสามเหลี่ยมนะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์ของ Mazda ก็ว่าได้เลยค่ะ อันนี้คือหน้าตาของเจ้ากุญแจรถ Mazda คันนี้นะคะ มีปุ่ม Unlock Unlock นะคะ นี่คือภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ อันนี้คือห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ อันนี้คือคอนโซลมัลติฟังก์ชันของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายของโทรศัพท์นะคะ โดยที่เราไม่ต้องกดจากโทรศัพท์ ปุ่ม off on นะคะ มาพร้อมด้วยพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ อันนี้คือคอนโซลเรือนไมล์นะคะ ด้านซ้ายก็คือเป็นเกจวัดความร้อน ตรงกลางก็เป็นเกจวัดความเร็ว ด้านขวามือก็เป็นเกจวัดเอ่อระดับน้ำมันนะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นก้านเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ไฟหรี่ด้วยค่ะ ด้านซ้ายอาการด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นด้านการปัดน้ำฝนนะคะ คอนโซลตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็นคอนโซลเครื่องเล่นนะคะ นี่คือคอนโซลเครื่องเล่นนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดเสียงนะคะ แล้วก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ซี ดี ใส่ได้หมดเลย แล้วก็ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นที่ปรับความเย็นให้โดนผู้โดยสารในตัวรถนะคะ แล้วก็พัดลม แล้วก็ระดับแอร์นะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลเกียร์นี่นะ มาด้วยเกียร์แบบ automatic นะคะ อันนี้คือหน้าตาของคันเบรกนะคะ อันนี้ก็คือที่ปรับกระจกนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วก็ปรับระดับกระจก อันนี้คือไฟในห้องโดยสารนะคะ อันนี้คือคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดของรถ Mazda CX-5 คันนี้นะคะ เซลโบก็ขอจบการแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ